สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาเจอกับบริษัทที่ น้อยมากที่จะเปิดรับสมัครงานนะครับ น้อยมากจริงๆ แล้วก็วันนี้นะครับมาเจอกับ งานที่ วุฒิการศึกษาไม่สูงนะครับ วุฒิการศึกษาป.6 นะครับ แล้วก็พนักงานขับรถบรรทุกนะครับ นี่มาดูกันเลยนะ รีบรีบรีบเลยนะครับ บริษัท TTC Service จำกัดนะครับ รับสมัครพนักงานทำความสะอาดนะครับ ภาชนะกล่องบรรจุสินค้านะครับ เข้าทำงานที่บริษัทโทแอกนะครับ คือตรงนี้นะครับ คุณสมบัติจะเป็นเพศชายอายุ 30 ถึง 45 ปี วุฒิการศึกษาป.6 ขึ้นไปนะครับ เนี่ยป.6 ขึ้นไป ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับ ไม่สูบบุหรี่สามารถเดินทางมาทำงานเองได้นะครับ สวัสดิการจะมีค่าแรง 345 บาทต่อวัน ค่าอาหารกลางวัน 45 บาทต่อวัน ค่าอาหารโอที 45 บาทต่อวัน เบี้ยขยัน 700 บาทต่อเดือน ค่าเดินทาง 35 บาทต่อวัน มีประกันชีวิต มีชุดฟอร์มฟรีนะครับ เอกสารในการใช้สมัครก็จะเป็น รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วนะครับจำนวน 1 ใบ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ 2 ฉบับนะครับ ทะเบียนบ้านจำนวน 2 ฉบับ วุฒิการศึกษา 2 ฉบับ ใบทหารนะครับจำนวน 1 ใบนะครับ วิธีการสมัครนะครับ เขียนใบสมัครด้วยตนเองที่ ป้อมรอพบริษัทโทเอกนะครับ เฟสที่ 7 นะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ 063 191 1442 ครับ คุณปิยาพรนะครับ ปิยาพรนะครับ ตำแหน่งที่ 2 นะครับจะเป็นพนักงาน ขับรถบรรทุกนะครับ ตำแหน่ง พนักงานขับรถ2ตำแหน่งบวชดีแท้ เป็นตำแหน่งที่ผมก็อยากทำเหมือนกันเนี่ย พนักงานขับรถ2ตำแหน่งนะครับ เพศชายอายุ 28 ถึง 3 ถึง 40 ปีนะครับ วุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไป มีใบขับขี่ท2นะครับ สวัสดิการจะเป็นค่าแรง 340 บาทต่อวัน ผ่านการทดลองงานปรับเป็นรายเดือน ค่าอาหารกลางวัน 50 บาทต่อวันนะครับ ค่า OT 50 บาทต่อวันนะครับ ค่ากะ 170 บาทต่อวันนะครับ เบี้ยขยัน 1,000 ต่อเดือนนะครับ ค่าเดินทาง 1,100 บาทต่อเดือนนะครับ ค่าเช่าบ้าน 700 บาทต่อเดือนนะครับ ค่าดูแลรถ 200 บาทต่อเดือนนะครับโบนัสประจำปี เอกสารก็ อันเดียวกันอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับที่น้องๆถามหาทุกคนนะครับที่ถามหานะครับว่าพี่ฮีโร่นะครับหางานที่ อายุเยอะๆนะครับ แล้วก็วุฒิการศึกษาไม่สูงนะครับ นี่นะครับ อายุ 30 ถึง 45 ปี วุฒิการศึกษาป.6 ขึ้นไปนะครับ เพียงแค่ไม่สูบบุหรี่ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับ แล้วก็เดินทางมาทำงานเองได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพนักงานขับรถนะครับ 2ตำแหน่ง เพศชาย 28-40 ปีวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปนะครับ มีใบขับขี่ท2นะครับ นี่นะครับน้องๆอันนี้เป็นบริษัทที่ ขึ้นชื่ออันดับต้นๆของ ในอมตะเราเลยนะเนี่ย นะครับโทเอกเนี่ย เงินดี โบนัสดีนะครับ แล้ว สังเกตดูว่าใบรับสมัครยังใหม่อยู่เลยนะ เนี่ยฝนตกเมื่อคืนนะครับมันเลยเปียก เนี่ยเพิ่งเปิดเลยเนี่ย เพิ่งเปิดเลยเนี่ย รีบๆมานะครับ สอบถามเดี๋ยว วิธีการสมัครนะครับ เขียนใบสมัครด้วยตนเองที่ป้อมรอพบริษัทโทเอกนะครับ เฟสที่ 7 หรือติดต่อสอบถามที่ 0631911442 นะครับ คุณปิยพรนะครับ อันนี้ก็คุณปิยพรเหมือนกัน เบอร์โทรเดียวกันนะครับ รีบเลยนะครับเนี่ย วันนี้ ฮีโร่นะครับ หางาน วุฒิการศึกษาไม่สูงนะครับ มาฝากน้องๆเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปของฮีโร่ไปนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจหรือ อยากไปเห็นบริษัทอะไรที่กำลังรับสมัครงานนะครับ สามารถคอมเมนต์มาทางฮีโร่ได้นะครับ เดี๋ยวฮีโร่จะไปถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายหน้าบริษัทให้ดูเลย แล้วก็ไปถามพี่รอพอเลยว่า บริษัทที่เพื่อนๆสนใจนะครับ เขายังรับสมัครอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี น้องๆทุกคนโชคดีนะครับ จากคลิปของฮีโร่นะครับ ได้งานทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ